คุณวิเชษฐ์ครับเรายังคง
ครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงกัมพูชาตอนนี้นอกจากประเด็น
อืม
ในการที่สังหารนักการเมืองหลีกลิมกินยาของกัมพูชาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวเนื่องกับคนไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่
ครับ อืม
คนไทยพลัดตกจากชั้น สิบสี่ของที่ปอยเปตอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณวิเชษฐ์ที่หลายๆคนก็ตามกันต่อว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยตึกตึกนั้นเนี่ย
อ๋อ ใช่ ใช่ อืม ครับ
มันเป็นตึกที่เขาใช้เป็นที่ทำการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงหรือไม่จริงแล้วก็ในส่วนของคนที่พลัดตกลงมาเนี่ย
อืม ใช่ ใช่ อืม
เขาก็บอกว่า เพิ่งไปได้ไม่กี่วัน เพิ่งไปลาแม่แล้วก็ไปทำงานที่ตัวปอยเปตได้ไม่กี่วันถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไปแล้วเพิ่งจะรู้เห็นในส่วนของการที่ว่าเอ๊ะมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเป็นการทำทุจริตแบบนี้ไหมแล้วคือภาพเหตุการณ์ในคลิปที่เขาออกมาเนี่ยเหมือนกับ
นั่นสิ อืม ครับ
พยายามที่จะหนีพยายามที่จะปีนออกมาแล้วสุดท้ายก็เนี่ยพลัดตกลงมานะครับแล้วก็เสียชีวิตซึ่งตรงนี้เองตำรวจนะครับเขาบอกว่าก็มีความพยายามในการที่จะช่วยคลี่คลายในส่วนคดีนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาไม่ยืนยันนะว่าในส่วนของตึกเนี่ยเนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงไหม หรือว่าจะเป็นเพียงแค่ที่ตั้งของบ่อนคาสิโนหรือว่าจะเป็นทั้งสองอย่างทั้งบ่อนคาสิโนแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยมีเพจเพจหนึ่งที่เขาออกมาพูดคือ
อืม อืม
Drama Addict เขาพูดถึงเรื่องของกรณีที่คนไทยเนี่ยที่พลัดตกลงมาจากชั้น สิบสี่ เนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นที่ที่แบบมีคนไทยถูกหลอกไปทำงานที่นี่เยอะ แล้วก็มีข่าวนะตามเพจเขาบอกว่ามีข่าวว่าคนไทยตกตึกที่นี่เนี่ยเป็นสิบสิบคนแล้วนะครับ
อืม โอ
ซึ่งตำรวจเอง้ก็พยายามเร่งในการที่จะสอบสวนหาข้อมูลนะครับโดยจากการตรวจสอบของคลิปกล้องวงจรปิดจากทีมงานช่วยเหลือคนไทยในปอยเปตพบว่าชายที่ตกตึกเนี่ยวัยสามสิบเอ็ดพลัดตกจากชั้น
อืม
สิบสี่ เสียชีวิตเนี่ยนะครับกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตจะเดินอยู่บริเวณทางเดินของห้องพักโดยมีชายอีกหนึ่งคนนั่งอยู่บนเก้าอี้สังเกตคาดว่าอาจจะมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่างและน่าจะมีการส่งเสียงดังในระดับหนึ่งจนกระทั่งมีชายอีกสองคนที่ออกมาจากห้องพักเพื่อจะออกมาดูจากนั้นผู้เสียชีวิตก็เดินมาที่ริมหน้าต่างโดยมีชายที่นั่งเก้าอี้เดินตามไปส่วนชายอีกสองคนเนี่ยกลับเข้าห้องพักนะครับ
อ๋อ อืม อืม อืม
ซึ่งเขาบอกว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะพลัดตกมาจากหน้าต่างชั้น สิบสี่ ระหว่างพลัดตกชายที่นั่งเก้าอี้เนี่ยนะครับเขาบอกมีกล้องวงจรปิดที่เห็นภาพก็คือกล้องวงจรปิดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจับภาพเอาไว้ได้ไงคุณวิเชษฐ์เขาก็เลยบอกว่าหนึ่งอาจจะพลัดตกเองสองหรือว่ามีใครเอาไปโยน
อืม ครับ อืม อืม
ออกนอกหน้าต่างแล้วจนพลัดตกดังกล่าวนั่นเองมันก็เป็นประเด็นที่
อืม
ที่ต้องตามกันต่อซึ่งถามว่าญาติเนี่ยเขาติดใจไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจนะแต่อยากจะให้ตำรวจเนี่ยไป คลี่คลายในส่วนของคดีนี้ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย การที่คนไทยคนหนึ่งเนี่ยไปเสียชีวิตที่ตรงนั้นแล้วพลัดตกสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่าตกเองด้วยการหนีหรือว่าเป็นการที่มีคนผลักลงมาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรและถ้าเกิดว่ารู้ว่าตึกตึกนั้นเนี่ยเป็นทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นทั้งในส่วนของบ่อนคาสิโน เราจะทำอะไรได้บ้าง นั่นคือคำถามที่เขาตั้งคำถามเอาไว้ครับคุณวิเชษฐ์
จริงๆนะคุณเวศักดิ์เรื่องนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วล่ะ
ฮะ อืม
คือผมอยู่แถวนี้เนี่ย ผมก็ไปอรัญญประเทศบ่อยนะผ่านไปนั้นเนี่ยบางทีผมก็ ขับรถไปนะ คือตรงข้าม อรัญญประเทศเนี่ยปอยเปตตรงนั้นมันเป็นคาสิโนมันเป็นแหล่ง ที่ตั้งสถานบันเทิงคาสิโนถูกกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็มีตึกต่างๆอยู่เยอะเลยนะตรงข้ามเนี่ย ก็ ก็เป็นทุนของทั้งทั้งทุน จีนนะทุนหลายประเทศแหละนะที่เป็นเจ้าของคาสิโนแต่ตอนหลังเนี่ยจีนก็มาตั้งฐานปฏิบัติการอย่างที่คุณทักษิณพูดถึงนี่แหละตึกยี่สิบห้าชั้นน่ะนั่นก็ตึกใหญ่เลยล่ะและตึกที่คุณเวศักดิ์พูดถึงมันอยู่ติดกันนะตึกสิบแปดชั้นเนี่ยอยู่ติดกันแล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าก็เป็นฐานเป็นคาสิโนแล้วก็เป็นฐานบัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ประเด็นปัญหาคือ หนึ่งผมว่ากัมพูชาก็รู้คุณเวียศักดิ์
อืม ครับ
จะไม่รู้ได้ไง ไทยเราก็รู้ เราอยู่ฝั่งฝั่งนี้เรายังรู้เลยข้ามไปเนี่ยว่าคาสิโนอยู่ตรงไหนและฐานบัญชาการของจีนอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราไม่พูดถึงกัมพูชาและการเรื่องเส้นสนคนในของเขาอะนะเพราะว่าอย่างที่เราทราบเนี่ยอย่างเหมือน บ้านเรานักการเมืองหลายคนก็ไปอยู่ฝั่งกัมพูชาก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐกัมพูชาใหญ่ๆดูแล อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยมันปากว่าตาขยิบอยู่แล้วล่ะนะผมก็ไม่พูดอะไรมากแต่เอาเป็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังมานานนะคือด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งแม้เราจะพยายามพูดนะคุณเรศักดิ์ว่าเอออย่าไปนะไอ้ไอ้รับจ้างว่าให้ไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยรายได้ดีเงินดีอย่าไปนะมันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
แต่ว่าข่าวจะออกยังไงคุณเรศักดิ์มันก็ยังมีวัยรุ่นยังมีคนหนุ่มสาวเนี่ยข้ามไปฝั่งกัมพูชาไปทำงานฝั่งกัมพูชาต่อเนื่องผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยแถวเนี้ยเวลาแวะปั๊มปตทจะเจอรถตู้ในรถตู้หรือรถอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีคนหนุ่มสาวอ่ะ
อืม ครับ
ที่เดินทางเนี่ยเดินทางไปอรัญญประเทศไปปอยเปตเนี่ยเราเห็นหน้ากันอยู่นะก็ส่วนใหญ่แล้วหลายคนบอกว่าเนี่ยพวกที่นั่งรถตู้กันไปเนี่ยนะจากกรุงเทพแล้วก็ไปที่อรัญญประเทศอ่ะส่วนใหญ่ก็จะข้ามฝั่งไปแล้วไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างเป็นอะไรบ้าง คือถ้าข้ามไปแล้ว มันยากที่จะกลับนะถ้าเกิดสมมติมันเกิดไปไปเข้าไปยึดในเอกสารต่างๆไว้แล้วบังคับแล้วไปขังไว้เนี่ยนะแล้วบังคับไปทำงานนะแล้วถูกทำร้ายร่างกายนะหลายคนเนี่ยนะเราเห็นมาแล้วเด็กนักเรียนสระแก้วนี่เองชั้นม
อืม
ห้า มหก
ครับ
เนี่ย
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวไปนอนบ้านเพื่อน สุดท้ายไปอยู่นู่นเลยปอยเป็ด
อืม
ถูกบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เด็กนักเรียนนะชั้นม หก นี่ล่าสุดเห็นบอกเด็กอายุสิบห้าเด็กไทยเนี่ยก็ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมีทั้งถูกหลอก มันมีทั้งเต็มใจมีสองอย่างนะหนึ่งสมัครใจเพราะรายได้ดีบอกรายได้ดีนะเป็นบางคนเต็มใจอยากจะไปทำเลยรู้ทั้งรู้ว่ามันเสี่ยงมันอันตรายแต่ก็ยังไป
อืม
มันก็มีแบบนี้แล้วบางคนก็ไปเสียชีวิตบางคนไม่ถูกทำร้ายร่างกายแต่จะมีจำนวนหนึ่งนะครับที่โดนหลอกไป นะ
อืม
รายของกรณีที่ตกตึกนะเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าดูอายุสามสิบเอ็ดปีก็ก็ไม่เด็กแล้วนายลงกรณ์ชาวชาวตำบลหนองปลาไหลอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าจะไปนอนบ้านเพื่อน
ครับ อ่า
ไปหางานทำที่ราชบุรีสามวันที่ไหนได้ <laughs> ไปอยู่ถึงปอยเปตเรียบร้อยไปแล้ว เนี่ยแม่แม่คิดว่าลูกเนี่ยนะไปอยู่บ้านเพื่อนที่ราชบุรีไปทำงานสามวันแล้วเดี๋ยวจะกลับ แต่ที่ไหนได้ข้ามไปนู่นแล้วแสดงว่ากระบวนการนี้มันมีการติดต่อมันมีการคุยกันไงแล้วก็ปั๊บ
อืม
เดินทางเลยอาจเผลอๆอาจจะออกตังค่ารถให้ก่อนฟรีทุกอย่างเลยไปเลยนั่งรถตู้ไปแล้วเดี๋ยวมีคนมารับข้ามไป แล้วข้ามฝั่งไปกัมพูชา หลายหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้ข้ามตรงนะด่านปกตินะเวสัก
ครับ
ก็ข้ามช่องทางธรรมชาติตรงนั้นน่ะ เนี่ยเหมือนอย่างเคสหนึ่งเล่าให้ฟังใช่ไหมว่า เวลาจะข้ามไปทำงานพวกนี้ที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็ไปจอดอยู่ที่หน้าโกดังโกดังหนึ่งใช่ไหม แล้วโกดังเนี้ยมันตั้งอยู่แนวชายแดนติดกันนะก็เดินทะลุโกดังก็ไปข้ามไปถึงแล้วก็ไปข้ามคลองเล็กๆข้ามฝั่งไปได้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
<laughs> จบ จากโกดังเนี่ยทะลุไปถึงชายแดนกัมพูชาเนี่ยหลังโกดังปั๊บก็เจอคลองคลองปุ๊บก็คลองแคบๆอ่ะก็เดินข้ามไปเลยแล้วฝั่งนู้นก็มีคนมารับรับไปที่ตึกยี่สิบห้าชั้นบางตึกสิบแปดชั้นที่ว่าบาง นั่นคือวิธีการข้ามไปแบบง่ายๆแล้วถามว่าแล้วทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยตามแนวชายแดนตรงนั้นน่ะที่บอกช่องทางธรรมชาติอ่ะนะ รู้ไหมว่าเออมันมีโกดังไหนตั้งอยู่ตามแนวชายแดนบ้างที่เดินทะลุได้ <laughs> รู้เปล่าก็รู้ใช่ไหม
รู้ ครับ
แล้วแล้วทำไมให้ข้ามไปได้
อ่า
เห็นไหม
อ่า
เอออันนี้เคสหนึ่งเลยนะที่คนที่ข้ามแดนไปมาเล่าให้ฟังนะเล่าให้สื่อฟังเป็นรายงานข่าวจะบอกว่าผมก็ไปตรงนี้แหละนะเดี๋ยวก็นั่งรถไปปั๊บไปจอดเสร็จปั๊บจอดหน้าโกดังปั๊บเดินทะลุโกดังไปออกทะลุด้านหลังแล้วก็ข้ามคลองไปฝั่งนู้นก็มีคนมารับ
อืม
<laughs> ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ข้ามไปได้ปกตินะคุณวิทยาศักดิ์
อืม
แต่วันดีก็ดีต้องบอกว่าถ้าเรื่องที่รู้ปุ๊บรู้แล้วโอ้ยไอ้โกดังตรงนี้ที่อยู่ทำไปตึกไหนบ้างที่อยู่ตึกติดปั๊บนะเอากำลังไปดักดูรับรองได้ข้ามไม่ได้เลย <laughs> เจอเจ้าที่ไปรอดักอยู่ทั้งหมดเลยจับได้ตลอดด้วยข้ามไม่ได้ เออเออแต่อันนี้มันข้ามไปได้แสดงว่าเออนะมันก็ ปลอดโปร่งโล่งสบายอะไรอย่างนี้ป่ะคุณวีรศักดิ์
อืมมันก็มีคนตั้งคำถามตั้งแต่ตั้งแต่กรณีซิงซิงไงซิงซิงทำไมช่วยได้เร็วแล้วถ้าเกิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอื่นที่คนไทยไปติดอยู่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าตึกตรงนี้มันเป็นตึกที่
อ่า อืม ใช่
ทำ
ใช่
ทั้งในส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเอ๊ะทำไมเราไม่ไม่ไม่ดำเนินการอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามเหมือนกันนะคุณวิเชษฐ์คุณทักษิณเลยมาบอกว่าต้องกวาดล้างไง
ใช่ ก็ ถูก
อ่ะแต่สุดท้ายมันจะทำได้จริงอย่างเป็นรูปธรรมไหม
ถูก เอออย่างซิงซิงเนี่ยกรณีของแม่สอดเนี่ย แม่สอดนี่ก็ข้ามพรมแดนธรรมชาติเหมือนกันถูกไหม
ฮะ
เออแบบนั้นอ่ะก็ก็ฝั่งแม่สอดอ่ะตรงข้ามมันก็มีคาสิโนอ่ะตั้งอยู่ตั้งหลายที่แล้วเวลาคนจะไปเล่นคาสิโนเขาก็ข้ามคลองไปใช่ไหมข้ามแม่น้ำนั่นแหละก็จะมีท่าเป็นท่าเรือเฉพาะเลยนะไม่ได้เขาไม่ได้ผ่านด่านแม่สอดนะ
ใช่
เนี่ยถ้าเราไปเดินที่แม่สอดเราจะเห็นมันจะมีด่านใช่ไหมแต่ว่าข้างๆด่านเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นร้านค้าเต็มไปหมดเลยอยู่สองฝั่งแม่น้ำอ่ะใช่ไหมมีคลองอ่ะฝั่งคลองอ่ะผมเราก็เดินไปหาซื้อเพชรพลอยอ่ะซื้อพลอยซื้อพลอยอย่างเงี้ยนะ
อืม ฮะ
เออซื้ออัญมณีซื้ออะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นของสินค้าพม่า ตรงริมคลองอ่ะมันก็เป็นทางเดินตลอดคลองไปเลยนะแต่แล้วมันก็จะมีท่าเรือไงคุณวิรศักดิ์ท่าเรือข้ามไปคาสิโนอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาน่ะใครอยากจะไปเล่นคาสิโนก็ไม่ต้องไปผ่านด่านใช่ไหมก็ข้ามคลองตรงนั้นแหละ
อืม ฮะ
นะผมมันมีทางข้ามตั้งเยอะแยะมากมายซิงซิงก็ข้ามแบบนั้นแหละที่ข้ามไปไม่ได้ข้ามทางช่องทางปกติอ่ะนะถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่ไม่รู้หรือว่าไอ้คาสิโนมันให้ข้ามคลองไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ข้ามมาอยู่ตรงนั้นน่ะไปเล่นเนี่ย
ฮะ
นักศึกษาไทยที่ไปมีอาชีพไปเล่นคาสิโนอ่ะ ที่ผมเคยผมเคยพูดให้ฟังไล่ฟังที่บอกมีเพื่อนก็มีธุรกิจแต่โรงแรมเล็กๆอยู่เขาบอกนักศึกษาไทยเนี่ยมาพักโรงแรมเขาเนี่ยเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาหน้าเล่นงานคาสิโนนักศึกษาเหล่านี้ก็ข้ามฝั่งไปเล่นข้ามแบบเนี้ยแล้วกลับมาแล้วก็เดินสายออกจากแม่สอดไปเล่นที่อื่นต่อ
อืม อืม ฮะ
อันนี้คือนักศึกษานะอาชีพเล่นคาสิโนเออนี่ก็เล่าให้ฟังอ่ะ
<laughs>
มันก็แบบเดียวกันนะคุณเวรศักดิ์ใช่ไหม
อ่าฮะ